สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรากลับมากับคอนเทนต์ของ Wuthering Waves อีกแล้วนะครับ ก็โยผม MookMick เหมือนเดิมเนาะ นะครับ ตัวของคอนเทนต์หลักในวันนี้ที่เราจะมาพูดกันก็คือตัวของ Animation Cancelling ตามชื่อคลิปเลยนะครับ ก็ วันนี้เราจะมาพูดว่า Animation Cancelling เนี่ยเราจากที่เราได้ยินจากหลาย ๆ คลิปของคนหลาย ๆ คนเนี่ยที่เขาพูดกันนะครับมันคืออะไร แล้วก็เราทำ Animation Cancelling ไปทำไม เพื่ออะไร เราจะสามารถทำ Animation Cancelling อย่างไรนะครับให้ดีที่สุดนะครับ โอเคครับทุกคนมาเราจะมาเข้าเรื่องเลยนะครับ ก็คือ Animation Cancelling คืออะไร ก่อนที่เราจะไปพูดถึง Animation Cancelling คืออะไร เราต้องพูดถึงตัว Animation ก่อนนะครับ ตัวละครเรานะครับต่างๆที่เราเล่นไม่ว่าจะเป็นการใช้สกิลการโจมตีปกตินะครับ หรือการใช้ Echo เองนะครับ ต่างมี Animation ของตัวเอง อ่ะซึ่งแต่ละตัวเนี่ยจะมี Animation ต่างกันไปนะ อย่างเช่นเดี๋ยวเราจะมายกตัวอย่างนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงตัวของเกโท โอเคไหมอ่ะใครใครว่ามันไม่เหมือนมั้งอะอ่ะเหมือนเหมือนเกโทแม่งไปเข้าสิงเซฟิรอสอะนะครับ แล้วก็มาเป็นคาชาโลโอเคไหม โอเค เดี๋ยวเราจะเล่นตัวของคาชาโลให้ดูนะครับ ว่ามันจะมี move set ที่มันสามารถ cancel ได้นะครับอ่ะเรามาพูดถึงแอนิเมชันตัวของคาชาโลก่อนนะครับคาชาโลเนี่ยแอนิเมชันตีปกตินะครับ จะเป็นการตีสี่ที อ่ะเห็นนะ ซึ่งไม่ว่าคุณจะกดเมาส์รัวยังไงหรือเร็วยังไงแอนิเมชันก็จะ take time เหมือนเดิมอ่ะวันนี้ผมกดรัวๆนะ อ่ะ อ่ะดูนะหนึ่ง สอง สาม สี่ มันแอนิเมชันเนี่ยมันใช้เวลาเกือบสี่วิในการทำ damage ฟันสี่รอบนะครับอ่ะ โอเคนะ ซึ่งตรงนี้แหละเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมต้องมี Animation Cancelling นะครับ Animation พวกนี้มันบางทีมันกินเวลานาน พอมันกินเวลานานเนี่ยเราไม่สามารถที่จะทำ damage ได้เยอะขนาดนั้น เพราะเราต้องรอกว่ามันจะชาร์จตีเสร็จถูกไหม มันก็เลยเป็นต้นเหตุที่ว่าทำไมเนี่ยเราควรจะมี Animation Cancelling Animation Cancelling คือการที่เราเนี่ยใช้ตัวของอ่าสกิลหรือ Echo หรือว่าการสลับตัวเนี่ยเข้ามาเพื่อตัด Animation โอเคไหมมันคือการใช้สกิล Echo หรือการสลับตัวละครเพื่อมาตัดแอนิเมชันให้มันสั้นลงนะครับ เช่นเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะ ปกติแล้วเนี่ยคาชาโลเนี่ยจะตีสี่ทีแบบเมื่อกี้ที่เห็น ต้องบอกก่อนว่าการ cancel animation ของแต่ละคนเนี่ย มันจะไม่เหมือนกัน ส่วนตัวของผมเนี่ยสำหรับคาชาโลเนี่ยผมจะชอบตี E ตี E แล้วก็กด E อีกทีเลย ผมจะเพราะว่าตัวของตีการตีครั้งที่สามของคาชาโลเนี่ยทุกคนลองดูนะหนึ่ง สอง สามเนี่ยไอตัวสามเนี่ยมันจะค่อนข้างช้า ผมจะไม่มีตัวสาม ผมจะตี E ตี E แล้วก็ E อีกรอบนึงเลยนะครับ เพื่อ burst damage สูงสุด ครับ ผมจะชอบทำแบบนี้มากกว่าอ่ะตามที่ทุกคนเห็นนะครับ นี่คือการ animation cancelling คือการที่เราเนี่ยใช้สกิลในการตัดระยะเวลาของสกิลตีครั้งที่หนึ่งกับครั้งที่สอง เพื่อให้มันเร็วขึ้นอ่ะทุกคนลองดูนะหนึ่ง สอง เห็นไหมมันจะช้า แต่ถ้าเกิดผมทำแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม เห็นไหม มันมันได้ค่อนข้างไวมากๆนะครับ เพื่อเป็นการแสดงให้เห็นชัดเจนขึ้นนะครับว่าการ Animation Cancelling กับการไม่ทำ Animation นะครับมันต่างกันยังไง อันนี้ผมทำการอัดคลิปเพิ่มนะครับเพื่อจะแสดงให้เห็นว่า Animation Cancel กับการที่ไม่ได้ Animation Cancel นะครับมันใช้เวลาต่างกันเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวทุกคนลองดูนะ อันนี้จะเป็นการที่เราไม่ได้ Animation Cancel เลยการตี สี่ ครั้งปกติ กับอันนี้จะเป็นการ Animation Cancel นะครับก็ลองดู ซึ่งตัวของระยะเวลานะครับอาจจะไม่ได้แตกต่างกันสักเท่าไหร่ แต่ว่า damage ของอันที่สองเนี่ยจะเยอะกว่าประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เลย คราวนี้เหตุผลถัดไปเราทำ Animation Cancelling ไปเพื่ออะไรนะครับสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นคนที่อยากที่จะเล่นเกมนี้เก่งขึ้น เล่นเกมนี้โปรขึ้นให้มันดูไหลลื่นมากขึ้น เหตุผลที่คุณควรทำ Animation Cancelling เนี่ยหลักๆแล้วมีอยู่สองประการ ประการแรกเนี่ยคือเราสามารถที่จะทำ damage ให้มันเยอะมากๆ มากขึ้นเนี่ยในระยะเวลาที่มันน้อยลงอาถามว่าเพื่ออะไร หนึ่ง เพื่อทำกิจกรรมให้มันง่ายขึ้น บางทีกิจกรรมเนี่ยมันจะชอบมี challenge ต่างๆเนาะที่เราจะต้องทำเวลาทำทำ damage แข่งกับเวลาเพื่อปิดจบดันนั้นหรือว่ามอนตัวนั้นให้ได้ไวที่สุด การ Animation Cancelling เนี่ยมันจะช่วยเราประหยัดเวลานะครับในการทำ damage สูงๆ ด้วย move set ของ Animation Cancelling ที่มันจะประหยัดเวลาลงแต่เราทำ damage ได้สูงขึ้น อันนี้คือหนึ่งนะครับสองเลยครับการเล่นพวกนี้มันจะดู professional มากทุกคนดูนะเนี่ยมันจะดูแบบ smooth มากๆเนี่ยเห็นนะมันจะดู smooth นะครับหรือไม่ว่าคุณจะเป็นการชาร์จโจมตีแล้วสลับมาเป็นตัวของยินหลินอย่างเงี้ยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูดีกว่าเดี๋ยวหามอนแป๊บหนึ่ง อย่างแรกที่เมื่อกี้ทุกคนเราเห็นกันนะครับคือการที่ผมเนี่ย cancel animation ของการการตีธรรมดาของคาชาโร่ถูกไหมนะครับเดี๋ยวจริงๆแล้วเนี่ยการ cancel animation เนี่ยมัน cancel ได้หมดเลยนะ skill เองก็ cancel ได้ charge attack ก็ cancel ได้อ่ะเดี๋ยวผมขอเก็บ stack กับอีหมาตัวนี้ก่อนนะอ่ะอ่ะอ่ะทุกคนดูนะเนี่ยคาชาโร่เนี่ยมีตัวของชาร์จเราสามารถ charge attack ได้แล้วใช่ไหมถูกไหมเดี๋ยวผมทำการชาร์จอีดอกนี่อีสัตว์กูพูดอยู่ จะบอกว่าตัวละครของเราเนี่ยสามารถ cancel animation อะไรก็ได้นะ อย่าง charge attack ก็สามารถ cancel ได้ เมื่อกี้เราทำการ cancel animation โดยการที่เราเนี่ยตี E ตี E ตี E ถูกไหม อันนี้เป็นการ cancel cancel animation รูปแบบหนึ่ง แต่จริงๆแล้วเราสามารถ cancel animation ได้หลายแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวของการตีธรรมดา การ charge attack การใช้ skill บางที ulti ยัง cancel ได้เลย อ่ะ เดี๋ยวทุกคนลองดูนะ เดี๋ยวผมจะใช้ charge attack แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นยินหลินนะครับ เพื่อทำการไอตอนที่คาชาโร่ charge attack แล้วก็โดดลงมาเนี่ย เราจะเอายินหลินมาสลับนะครับ ดูนะ ทุกคนดูนะว่ามัน smooth ขนาดไหนดูนะ ปึ๊บ ระหว่างลงกดยินหลินปึ๊บ แล้วตัวของคาชาโร่เองเนี่ยก็ยังที่จะกระโดดลงมาแล้วก็ทุ่มลงนะครับ ก็คือ damage เนี่ยเราจะได้กับทั้งจากทั้งสองฝ่ายก็คือตัวของการทุ่มลงของคาชาโร่แล้วก็ตัวของยินหลินเองนะครับที่ทำการเข้ามาเตะ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันสามารถทำให้เรารีด damage ได้ที่สูงมากๆ แล้วก็ดูโปรมากๆ ถูกไหมอ่ะ แล้วคราวนี้มาคำถามถัดไป แล้วเราสามารถที่จะ cancel animation อะไรได้บ้างนะครับ แบบแรกเลยนะครับ cancel auto นะครับ เนี่ยนะครับ ด้วยการกดสกิล เราสามารถ cancel auto ด้วยการกดสกิล เราสามารถที่จะ cancel ตัวของอ่า echo ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอา echo มาให้ดูเนาะ อย่างเช่น ถ้าเราเปลี่ยนตัวเนี้ยไปเป็นตัวของ ซานหัวนะครับซานหัวของผมเนี่ยจะมีนกตัวหนึ่งอยู่ ซึ่งเวลากดเนี่ยนกมันจะบินแล้วก็ทุ่มลงมานะครับ ในระหว่างที่นกมันบินขึ้นมาเนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะเปลี่ยนไปเล่นตัวอื่นได้ แล้วนกเนี่ยก็จะบินของมันเองแล้วก็ตกลงของมันเองเหมือนเดิม แต่ตรงนี้เราจะสามารถประหยัดเวลาเปลี่ยนตัวได้ Echo ที่ผมแนะนำที่รู้สึกว่าเป็น Echo ที่สามารถ Animation Cancel ได้ง่ายที่สุดเนี่ยจะมีอยู่ สอง ตัวครับ ก็คือตัวของอนกที่ผมเล่นเมื่อกี้เนาะ แล้วก็จะเป็นตัวของ Dreamless ที่มันเป็นอของ Rover ธาตุมืด อันนั้นแหละครับ คือเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมตัวของ Rover ธาตุมืดเนี่ยมันถึงเล่นได้เล่นดีเหลือเกินนะแต่ผมเอา Rover ธาตุมืดมาให้ดูนะ นะครับ อ่ะ moment ที่คุณกดตัวของอ่า Echo เนี่ยแล้วตัวของ อ่าตัว ตัวของ Echo เนี่ยมันออกมาเมื่อไหร่เนี่ยยิ่งเป็นตัวของ Dreamless เนี่ยยิ่งว่าจะไวมากๆ คือเวลา Echo ออกมาปุ๊บ คุณเปลี่ยนตัวปุ๊บ คุณสามารถที่จะไปทำอย่างอื่นได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอแอนิเมชันอะไรอ่ะทุกคนลองดูนะ เดี๋ยวผมจะกด Echo สาม สอง หนึ่ง กดเปลี่ยน อ้าวเชียหาย ควยเอ้ย กดปุ๊บ อ๋อ มันไม่ มันไม่มีศัตรู มันไม่มีศัตรู เอาใหม่ เอาใหม่ อ่ะ เดี๋ยวเราต้องมีศัตรูก่อนอีเหี้ย จิ้มตูดแม่งรอบหนึ่ง โอเค อ่ะ เรามีศัตรูแล้ว ทุกคนดูนะ ปึ๊บ อ่ะ เราลองกด Echo ปุ๊บ เปลี่ยนตัว เห็นไหมมันจะมีนกลงมา อ่ะ กด Echo ปุ๊บ เปลี่ยนตัว เห็นนะ Echo มันก็จะยังทำงานของมัน แล้วระหว่างนี้เราก็กดตีไปได้นะครับ เพื่อประหยัดเวลา อ่ะ เดี๋ยวสอน combo ให้ดูนะ อุ้ยฮิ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 โอเค อ่า อย่างเช่นสมมติว่าเรากด อ่า สกิล E ของ Verina เองเนี่ยนะครับ ก็ สามารถที่จะ cancel animation ได้ดูนะ ระหว่างที่ animation ของตัวของ โอ้ ระหว่างที่ animation ตัวของตัว อ่า พืชของ Verina เนี่ยไปโดนตัวของมอนนะครับ เราสามารถที่จะกด Echo ได้ดูนะ ปึ๊บปึ๊บ เห็นไหม มันจะเป็นอะไรที่ไวมากๆ อีหาพวกนี้นี่ อ่ะ ครับ อ่ะ เดี๋ยวลองกดให้ดูอีกทีนะ ไอ้เชี่ยกล้องบั๊ก โอ้โอ้โอ้ กูจะตาย กูจะตาย อ่ะ อย่างงี้ ปึ๊บ ลงมา ปึ๊บ แล้วเปลี่ยนตัว เห็นไหม เวลีน่าจะอยู่ข้างบน แต่ว่าไอ้ตัวนั้นก็ยังพ่นไฟอยู่ เห็นไหม แล้วเราก็กินนิ่มครับ ฮิวครับ
Frozen blockade.
จริงแล้วมันค่อนข้างหลายอย่างมากนะครับ ที่เราจะสามารถ cancel animation ได้เนาะ นะครับ ก็ลองลองไปทำกันจริงๆมีมีหลายอย่างมาก เดี๋ยวจะลอง cancel animation ด้วยตัวของ E กับตัวของ ulti ของซันหัวแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเรา เดี๋ยว เดี๋ยวเราขอเก็บ energy ของซันหัวก่อนนะ
Stay behind me.
อ่ะโอเค อ่ะซานหัวตอนนี้เรา energy เต็มแล้วอ่ะทุกคนดูนะ ว่าเดี๋ยวเราเชื่อบ้าบ้าไอ้มึงให้กูพูดก่อนไอสัตว์เดี๋ยวเดินหนีมันอ่ะคราวนี้เวลาเราจะ cancel ulti ของซันเอ่อตัวของเราเดี๋ยวละไอ้เหี้ยกูพูดไม่รู้เรื่องเพราะไอ้หมีเหี้ยนี่แม่งตามไล่อยู่โอเคเดี๋ยวเราจะ cancel animation ตัวของ skill E ของซานหัวด้วยตัว Q เราจะกด E เสร็จกด Q ทันทีนะครับ animation มันจะไวมากทุกคนดูนะปึ้มน้ำแข็งออกมาเอา Q เพื่อเนี่ยเราก็จะได้ทั้งสองเห็นไหมทั้งสองน้ำแข็งอยู่ตรงพื้นนะครับแล้วเราก็ตุยหมีได้เลยครับนะครับอ่ะ
Attuned to perception.
นะแล้วก็ทำ damage ไปแล้วก็ปล่อยตัวของดีมเลดนะครับทำหน้าที่มันไปบีบนมแม่งเลยนี่คั้นนมหมีโอเคอ่ะทุกคนเห็นไหมจริงๆแล้วมันมันทำได้หลากหลายมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของ skill ซานหัวกับ ulti ไม่ว่าจะเป็นตัวของ E กับเอ่อตัว E กับตัวของ Echo ของ Verina อ่ะคุณลองดูนะ E R เห็นนะอันนี้ก็ได้ส่วนมากแล้วผมจะชอบกด E Echo แล้วก็กด ulti เลยนะครับมันจะไวมากๆคือการที่เวอรีน่าออกมา on field เนี่ยจะมีเวลาแค่ประมาณแบบวิเดียวถ้าเราไม่ได้ heal นะนะครับอะไรประมาณนี้เนาะก็ทุกคนก็ไปลองกันได้นะครับผมหวังว่าข้อมูลในวันนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะครับไม่มากก็น้อยยังไงถ้าเกิดมีข้อมูลผิดพลาดประการใดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์แชร์แล้วก็ subscribe คลิปได้เลยสำหรับใครที่อยากจะดูตัวของคอนเทนต์ประเภทอื่นๆนะครับสามารถคอมเมนต์มาได้เลยแล้วผมจะทำคอนเทนต์ประเภทนั้นมากขึ้นนะครับก็ขอบคุณมากๆครับที่ดูจบแล้วเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้า